ท่องคืนนี้เลย เตรียมรับทรัพย์ สวดแล้วรวย รวมสามพระคาถาให้เงินกระเป๋าตุงรัวๆ สวัสดีครับ มาพบกับช่อง มหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวความเชื่อ ความศรัทธา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลย ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่น ได้รับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วยนะครับ ด้วยเศรษฐกิจที่ปัจจุบันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หลายคนก็หันไปพึ่งพา ในเรื่องของตัวเลข สลากตัวเลขให้มีลุ้นบ้าง บางคนก็หาทางออกไม่ได้ มืดแปดด้าน ไม่เป็นไร ในวันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะครับ มีหลายคนให้ความเชื่อถือ ในเรื่องของการท่องพระคาถาสวดมนต์ เชื่อกันว่าหากยึดในเรื่องของคุณธรรมนำใจ ปฏิบัติดีมาโดยตลอด สร้างคุณงามความดี และทำสมาธิก่อนนอน สวดมนต์ภาวนาจะได้เห็นผลเร็วที่สุด ซึ่งในวันนี้เรามีสามพระคาถาที่เด็ดๆมาฝากกันนะครับ เรียกได้ว่าสวดคืนนี้พรุ่งนี้เตรียมจับเงินแสนเงินล้านกันได้เลย ขึ้นอยู่กับว่าบุญวาสนาที่คุณได้ทำมากันด้วยนะครับ และความตั้งใจในการสวดมนต์นะครับ หนึ่ง พระคาถาเรียกทรัพย์ หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำพระคาถาว่า พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม ใช้สวดภาวนาเรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทอง จะสวดสามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ เก้าจบก็ได้ แถมว่าเวลาตื่นนอน ก่อนนอนหรือใส่บาตร รวมถึงเวลาค้าขาย ก็สามารถสวดได้เช่นกันนะครับ สอง พระคาถามหาลาภ หลวงพ่อรวย ปาสาธิโก วัดตะโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อนอื่นเลยก็ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวพระคาถาว่า สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัมภสิทธิ ภวันตุเม สวดภาวนาเพื่อขอโชคลาภและทำมาหากินให้ร่ำให้รวย ค้าขายร่ำรวยเจริญก้าวหน้า เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านนะครับ สาม พระคาถาร่ำรวย เริ่มต้นเลยก็ตั้งนะโมสามจบอีกเช่นเดียวกันนะครับ ทะนัง โภคัง ทุสมนิ อุมิอะมิ อะมิสุตัง สนะพุทธัง อะสุนะอะ นะมะพะทะจะพะกะสะ พระคาถานี้ สวดเพื่อเสริมโชคลาภ โดยสวดภาวนากับน้ำสะอาดจากนั้นนำมาประพรมให้ทั่วบ้าน และร้านค้าทำเป็นประจำ จะช่วยให้ค้าขายดีและร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับสามพระคาถาข้างต้นที่เรานำมาฝากวันนี้ ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีหากชีวิตใครกำลังสับสนวุ่นวายในเรื่องของการเงินติดติดขัดขัดเงินทอง ก็ลองหันมาสวดพระคาถาดังกล่าวนี้กันได้เลยนะครับทำแต่สิ่งดีๆแล้วชีวิตจะดีขึ้นอย่างน้อยก็ช่วยให้เรามีสติสตางค์เพื่อที่จะได้นำไปใช้ในปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ช่องมหาชาญชาแนลก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ